ยอดชายาจักรพรรดิปีศาจ ตอนที่ 3 คุณหนูใหญ่แห่งตระกูลอวิน 3 นี่หรือพฤติกรรมที่เจ้าแสดงออกต่อหน้าปู่ของเจ้า ปู่อย่างนั้นหรือเจ้ากะ อวินลัวเฟิงหัวเราะก่อนเอ่ยตอบ ยามท่านปกปักรักษาดินแดนท่านเคยเหลียวแลหลานสาวของท่านบ้างหรือไม่ ยามที่ข้าต้องทนทุกข์จากคำหยามเหยียด มีใครบ้างไหมยืนหยัดอยู่เคียงข้างข้า ยามมีคนใส่ร้ายป้ายสีข้า ข้าหวังเพียงจะมีใครสักคนมาปกป้องแล้วตอนนั้นท่านอยู่ที่ไหน หากเพียงแม่ทัพอวินลัวไม่ไปปกป้องดินแดนอวินลัวเฟิงคนเก่าจักต้องประสบกับโชคชะตาอันแสนโหดร้ายนี่หรือไม่ จะต้องถูกใส่ร้ายจนวอดวายเช่นนี้หรือเปล่า ดังนั้นนางจึงเก็บกักความขุ่นเคืองนี้ไว้ในใจตั้งแต่ท่านปู่ทิ้งนางไปเมื่อตอนอายุ4 ขวบและไม่เคยกลับมาอีกเลยจวบจนบัดนี้ นั่นเป็นเพราะความน้อยเนื้อต่ำใจที่ฝังลึกอยู่ในร่างนี้ที่ทำให้นางเอ่ยวาจากับชายชราเช่นนั้น เมื่ออวินลัวเฟิงกล่าวจบ นางก็รู้สึกได้ว่าร่างกายเบาหวิวขึ้นทันใดราวกับได้ยกภูเขาออกจากอก นางรู้ว่าเป็นเพราะนางได้เอ่ยในสิ่งที่เจ้าของเดิมของร่างนี้อยากจะเอ่ยไปหมดแล้ว ร่องรอยความเสียใจที่ยังหลงเหลืออยู่จึงเลือนหายไปในที่สุด ถ้อยคำกล่าวโทษของหลานสาวทำให้อวินลัวผู้โกรธเกรี้ยวสงบลงร่างชราอ่อนยวบไร้เรี่ยวแรงอยู่บนเก้าอี้รอยยิ้มขมขื่นประดับอยู่บนใบหน้า เขารู้ดีว่าติดหนี้หลานสาวไว้มากเพียงใดตลอดหลายปีที่ผ่านมา โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้อยคำของนางในตอนนี้ได้โบยตีลงมาบนหัวใจของชายชราอย่างไร้ความปราณีสร้างความอึดอัดจนแทบทนไม่ไหวที่สุดแล้วก็ทำได้แต่ถอนหายใจหนักหน่วง แต่ไหนแต่ไรมาการอุทิศตนต่อหน้าที่และรักษาไว้ซึ่งความสัมพันธ์อันดีต่อคนรอบข้างนั้นไม่อาจอยู่เคียงคู่กันได้อย่างราบรื่นเช่นเดียวกับความจงรักภักดีและครอบครัวเพื่อฮ่องเต้แล้วเขาจำต้องทิ้งหลานสาวผู้มีอายุเพียง4 ขวบไว้เบื้องหลังและออกเดินทางไปยังชายแดน10 ปีที่อยู่ห่างบ้านนั้น นางต้องทนอยู่อย่างไรกับการเป็นผู้ที่ไม่อาจฝึกฝนพลังยุทธได้ ทว่าเมื่อกลับมาถึงเขากลับไม่สนใจว่าอะไรถูกผิดและเอ่ยตำหนิหลานสาวเพียงเพราะได้ยินข่าวลือ เฟิงเอ๋อเอ๋ย อวินลัวยกมือที่หยาบกร้านและสั่นเทาไปทางอวินลัวเฟิงก่อนจะวางมือลงอย่างอ่อนแรงในที่สุด ปู่ได้ทำผิดต่อเจ้าแล้วยังผิดต่อตระกูลอวินทั้งหมดพ่อแม่เจ้าสละชีวิตเพื่อแผ่นดินแต่ปู่กลับไม่ดูแลเจ้าให้ดี ชั่วขณะนั้นแม่ทัพอวินลัวผู้เคยแกร่งกล้าพลันดูแก่ลงไปอีก 2-3 ปี ก่อนหน้านี้เขาโกรธหลานสาวเพราะผิดหวังในตัวนางทว่าเขาลืมไปเสียสนิทว่านางเสียพ่อแม่ไปตั้งแต่อายุ3 ขวบ พอเข้าอายุ4 ขวบเขาก็มาทิ้งไปอีกคนไม่มีใครอยู่อบรมสั่งสอนนางตั้งแต่ยังเล็ก แล้วจะหวังให้นางเติบโตขึ้นมาเป็นแบบที่เขาต้องการได้อย่างไร เขายังจำได้เลือนรางถึงตอนที่ต้องจากบ้านไป เสี่ยวเฟิงตัวน้อยรั้งตัวเขาไว้อ้อนวอนไม่ให้จากนางไปไหน ทว่าเพื่อประชาชนแห่งดินแดนหลงหยวนเขาจำต้องทิ้งนางไปอย่างไร้หัวใจในที่สุด ถ้าไม่มีอะไรแล้วข้าขอตัวไปพักผ่อนก่อนอวินลัวเฟิงกล่าวอย่างเฉยชาและกระพริบตาอย่างง่วงงุน เห็นความเฉยชาบนใบหน้าเด็กสาวแล้ว ดวงตาของอวินลัวพลันสะท้อนความรู้สึกผิดลึกล้ำ เขาอ้าปากคล้ายอยากจะเอื้อนเอ่ยบางสิ่งออกไป ทว่ากลับพูดไม่ออกจึงได้แต่เงียบไป ไปเถิด ในที่สุดเขาก็ถอนหายใจแล้วโบกมือเป็นสัญญาณให้นางไปอย่างอ่อนล้า คำพูดไม่กี่คำดูจะทำให้แม่ทัพใหญ่หมดเรี่ยวแรงเสียสิ้นชายชราทรุดตัวลงบนเก้าอี้แล้วหลับตา ในตอนนี้แม่ทัพอวินลัวดูไม่เหลือพลังเปี่ยมล้นดังเช่นในสนามรบอีกต่อไป ชายชราดูเปราะบางราวกับเปลวเทียนกลางสายลมที่พร้อมจะดับได้ทุกเมื่อ อวินลัวเฟิงเห็นเช่นนั้นก็สะท้อนใจจนแทบทนไม่ได้ ทว่านางก็ไม่กล่าวอะไรอีก เพียงแต่หันหลังเดินออกจากห้องไป อวินลัวลืมตาขึ้นอีกครั้งเมื่อร่างสีขาวนั้นหายลับไปแล้ว ชายชราจ้องมองไปยังพื้นที่ว่างเปล่าของห้องเขียนหนังสือด้วยสีหน้าขมขื่นแล้วจึงเอ่ยถาม ชิงหย่านี่ข้าทำผิดไปจริงหรือ ยอดชายาจักรพรรดิปีศาจ ตอนที่ 4 คุณหนูใหญ่แห่งตระกูลอวิน 4 พลันประตูลับของห้องทำงานก็เปิดออกปรากฏร่างบุรุษบนรถเข็นค่อยๆขยับตัวมาข้างอวินลัว บุรุษผู้นี้ช่างสง่างามและภูมิฐานยิ่ง ลักษณะท่าทางแฝงสัมผัสแห่งความเศร้าผิวขาวซีดเฉกเช่นคนป่วยมองดูราวกับจะทรุดล้มลงได้ทุกเมื่อใครเห็นเป็นต้องสมเพชเวทนา น่าเศร้าใจที่บุรุษรูปงามทว่าเฉยชาผู้นี้ต้องมานั่งอยู่บนรถเข็นเจ็บไข้และพิกลพิการดูราวกับไม่อาจรับภาระหนักหนาใดๆได้เลย ท่านพ่อท่านจากนางไปตั้งแต่อายุ4 ปี ท่านไม่รู้ถึงการดูถูกเหยียดหยามที่นางต้องเผชิญส่วนตัว ข้าผู้เป็นอาเองก็ไม่อาจลุกขึ้นยืนหยัดเพื่อคุ้มครองหรือปกป้องนางได้ นางถึงได้เป็นอย่างเช่นทุกวันนี้กลายเป็นเด็กสาวผู้ไม่สนใจใยดีสิ่งใด ซุ้มเสียงของชายหนุ่มเป็นดังเช่นน้ำพุหวานฉ่ำทำให้จิตใจผ่องใสขึ้นอย่างไม่น่าเชื่อ ทว่าหากมีใครผ่านมาได้ยินสรรพนามที่เขาใช้เรียกอวินลัวก็คงรู้สึกตกใจเป็นแน่ เป็นที่รู้กันดีว่าแม่ทัพอวินลัวมีบุตรชาย2 คน ในอดีตนั้นบุตรคนหนึ่งมีความสามารถเหนือกว่าอีกหนึ่ง นั่นคือชิงหย่านายน้อยคนที่สองแห่งตระกูลอวิน เมื่ออายุได้15 ปีก็สำเร็จวิชาขั้นสูงสุดของการเป็นผู้ฝึกฌานระดับกลางและอีกเพียงไม่นานก็จะก้าวขึ้นสู่การเป็นผู้ฝึกฌานระดับสูง ในแคว้นหลงหยวนนั้นมีผู้ฝึกฌานระดับสูงเพียง2 คนเท่านั้น นั่นคือแม่ทัพอวินลัวและอีกคนคือปราชญ์แห่งราชวงศ์ ทว่าทั้งสองก็ใช้เวลาถึง 40 ปีกว่าจะก้าวข้ามผ่านอุปสรรคแห่งการฝึกฝนวิทยายุทธควบคุมฌานระดับสูง ซึ่งอวินชิงหยาตอนนั้นอายุเพียง 15 ปี การก้าวขึ้นเป็นยอดผู้ฝึกฌานระดับกลางตั้งแต่อายุ 12 เป็นเรื่องที่ทุกคนต้องภาคภูมิใจ ทว่าดูเหมือนอวินชิงหยาในอดีตผู้สำเร็จเป้าหมายตั้งแต่ยังเยาว์จะลืมไปว่าต้นไม้ที่โดดเด่นในป่านั้นมักถูกโค่นทำลายโดยลมเสมอ ระหว่างการแข่งขันเขาได้สยบคู่แข่งและทำให้ครอบครัวของคู่ต่อสู้โกรธแค้นยิ่ง ในที่สุดเขาก็ร่วงหล่นลงจากยอดเขาแต่ใครเล่าจะรู้ว่าอวินชิงหยาผู้ที่น่าจะตายไปแล้วกลับยังมีชีวิตอยู่ ชิงหยาเจ้าเองก็ทรมานมามากนักอวินลัวหัวเราะขมขื่นความรู้สึกผิดเปี่ยมล้นอยู่ในน้ำเสียงถ้าไม่ใช่เพื่อตระกูลและอวินเจ้าคงไม่ต้องมาหลบหลบซ่อนๆอยู่แบบนี้ พลังนั่นแข็งแกร่งเกินไป ถ้าหากพวกนั้นรู้ว่าเจ้ายังมีชีวิตอยู่คงไม่ปล่อยเจ้าไว้แน่และคงไม่ให้อภัยตระกูลอวินด้วย อวินชิงอย่าหลุบตาลงเล็กน้อยปิดบังความเศร้าหมองภายในนั้นเอาไว้เขาเอ่ยด้วยน้ำเสียงเฉยชาและสงบนิ่งถึงจะยังมีชีวิตอยู่แล้วอย่างไรชีวิตข้ายามนี้ก็ไม่ต่างอะไรกับตายพลังข้าได้สูญสลายไปแล้ว ข้าทำได้เพียงแค่ทนอยู่ต่อไปอย่างหลบๆซ่อนๆในร่างพิกลพิการนี้ หลานข้าโดนดูถูกเหยียดหยามอยู่ข้างนอกนั่นข้าก็ลุกขึ้นปกป้องนางไม่ได้ ถ้าหากเป็นเมื่อ10 ปีก่อนต่อให้ข้ากับท่านไม่อยู่ ก็ไม่มีใครกล้าเข้ามาทำอะไรเฟิงเอ๋อน้อยได้ แต่ตอนนี้น่าหรือเพื่อตระกูลและอวินแล้วข้าไม่อาจปล่อยให้ใครรู้ได้ว่าข้ายังมีชีวิตอยู่ ในปีนั้นตอนที่ถูกกองกำลังสังหารไล่ล่าเขาฉุดลากร่างที่บาดเจ็บสาหัสของตัวเองหลบหนีไป ไม่ถึงวันถัดมาข่าวการตายของเขาก็แพร่กระจายทว่าขุมพลังนั่นไม่เชื่อว่าเขาตายพวกมันจึงส่งคนมาเฝ้าสอดแนมตระกูลอวินอยู่ทุกวัน สุดท้ายเขาจึงหลบซ่อนอยู่ในห้องลับและไม่ออกมาอีกเลยเป็นเวลา10 กว่าปี การขังตัวเองอยู่ในความมืดมิดตลอด10 กว่าปีไม่ได้ช่วยให้อาการเจ็บป่วยของเขาดีขึ้น ซ้ำมีแต่จะทำให้แย่ลง สิ่งที่น่าสิ้นหวังยิ่งกว่านั้นคือสถานพลังของเขาถูกทำลายลง ระหว่างการหลบหนีเขาสูญสิ้นทุกสิ่งความแข็งแกร่งสูญสลายและไม่อาจฝึกพลังอะไรได้อีก ถ้าหากไม่คิดถึงใจของท่านพ่อผู้สูญเสียพี่ชายของเขาไปก่อนหน้านี้และเขาทนไม่ได้ที่ต้องเห็นท่านพ่อต้องมาฝังศพลูกตัวเองอีกคนเขาคงเลือกฝังกลบความเจ็บปวดและตายจากโลกนี้ไปนานแล้ว ชิงหยาเอ่ยเมื่อได้ยินคำของอวินชิงหยาอวินลัวก็เงียบไปครู่หนึ่งก่อนเอ่ยตอบถึงจะให้โลกภายนอกจะรู้ไม่ได้ว่าเจ้ายังมีชีวิตอยู่แต่เฟิงเอ๋อน้อยก็ยังเป็นหลานของเจ้าตอนนี้นางโตพอแล้วถึงเวลาที่ต้องให้นางรู้ว่าเจ้าผู้เป็นอานั้นยังมีชีวิตอยู่
ขอบคุณสำหรับการรับฟังช่อง Chentaitai ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ